สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> เสี่ยต้า <laughs> ผมขอลมเลยวะ ขอแตรลมเลยวะ ลั่นๆ หน่อยลูกพี่ อยากฟังมานานแล้ว ตีนบ่อนี่ โอ้โห เอาเฮือกครับ เอาเฮือก ไหวไม่ไหว โอ้ ตื่น เสี่ยต้าจัดให้ ผมว่าอย่างนั้น <laughs> อ่ะ รับชมคันต่อไปครับ ตามต่อจากเมื่อวานครับ วันนี้ลงบ่อ เอา ฟังเสียงหน่อย โอ้ เอาขึ้นนิ่มๆ นะ แกไม่กระแทกเท่าไหร่ครับ ขึ้นนิ่มๆ โอ้ แต่น้ำออกแล้วนี่ อ่ะ เดี๋ยวตามต่อเจ้ายักษ์ครับผม โอ้ ร้อนมากเลย โทรศัพท์จะตัดไหมเนี่ย มาแล้วครับ ทีเด็ด <laughs> โอ้ย ท่ออยู่ฝั่งขวาเว้ย ท่ออยู่ฝั่งกล้องไปไม่ถึงเว้ย รถหล่อ รถหล่อ รถหล่อสังแก โอ้โห ตกหลุม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> เสี่ยต้า <laughs> ผมขอลมเลยวะ ขอแตรลมเลยวะ กันชนนี่ เอ๊ะ เรียกกันชนรุ่นอะไรรุ่นนี้ กันชนตรงรุ่นไหมแบบนี้ หรือว่าเดก้า ดูไม่ออกนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถแต่งเท่าไหร่นะ ส.จินดาศรี ยังจำได้ โอ้ เจ้ายักษ์ ดูเปรียบเทียบอะ ความใหญ่เนี่ยแตกต่างกันมากนะ เดก้ากับฮีโน่นี่ โอ้ จอดเลยถ่ายรูปคู่หน่อย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อครับ มาร่มนี้ครับ ตรงนั้นยืนไม่ไหว โอ้ แดดร้อนมาก ตรงนั้นมันมีร่มอยู่ แต่ว่าน้ำซึมออกครับ ไม่มีที่ยืน เอาตรงนี้เลย มีร่มไม้อยู่นิดหนึ่งครับ แกน่าจะความลึกน่าจะระดับอันเก่าแล้วมั้ง ที่เขาเจาะบ่อไว้นะ อันนี้กระบะก็น่าจะทั่วไปครับ แต่ว่าใส่เป็นช่วงล่างคันใหญ่ อย่างเก่าครับ เดก้า โอ้ ได้ถ่ายท่ออยู่ฝั่งนี้พอดีเลย เดี๋ยวรอเต็มครับพี่น้อง เอา ดูสเต็ปคุณปู่หน่อย โอ้ รถล้อใหญ่นี่ เวลาเขาขึ้นบ่อนี่ขึ้นสบายๆ เลยนะ โอ้ ขนาดแรงม้าน้อยนะครับนี่ มาก ลึกมาก โอ้ ถ้าฝนตกมาจะขนาดไหน ขนาดฝนยังไม่ตกแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ที่จะไล่ไปครับ ไล่ไปแล้วก็วนออกมา นี่ครับ เทคนิค ความลึกก็น่าจะเอาประมาณนี้แหละครับ เอาฝั่งนี้ตื้น ลึกอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาต่อด้วย 320 ครับ เอา เต็มยัง เอาเลย โอ้ ดันโลครับ ดันโล นี่ สโลกลางนะพี่น้อง แกน่าจะไปบนท่อแปรดนั่นนี่ โอ้ น่าจะสะใจนะ เป็นหมอแบบนี้ครับ มาตรฐาน 115 แรง เกาะโบ โอ้ ไม่ใช่เกาะโบสิ เกาะสโล ดูคูสระวะ เฉพาะแต่ตรงนี้มาฝั่งนี้นี่มันก็ 5 เมตร 6 เมตรแล้วนะ ยังลงไปอีกครับ โอ้ อันนี้ไว้แคะบุ้งกี๋ต้นไม้ครับ รอรถดั้ม วันนี้รถดั้มมาน้อยป่ะ โอ้ ยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอรถดั้มก่อนครับ ต่อครับ ต้องมาพักร่มนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวต่อครับ เอ๊ะ มายังไม่ครบนะ ขาแรงก็ยังไม่มาครับ เขาบอกว่าไปเติมน้ำยาแอร์มั้ง แอร์ไม่เย็น แรงโพด โอ้ เร่งเครื่องจนสายรั่วแล้วมั้งนี่ ต้องรอสักครู่ครับ ประมาณ 7 ถึงไหม บุ้งกี๋ 7 ถึง 8 มาแล้วมั้งขาแรง คันไหนวะ รอติดตามครับ น่าจะเต็มระบบครับ เพราะตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้ว คงทานข้าวกัน น่าจะครบคันแล้ว ก็ลืมนับเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องรอสายลั่นมาครับ ผมจะไปฝั่งโน้นนะ ผมจะเดินไปตามท่อฝั่งโน้นแหละ อันนี้สายหอน ดูฝั่งนี้ก่อน 7E 7E น่าจะอยู่ระงอนกรอยครับ ฮีโน่คันนี้ SK 135 SR มีสติกเกอร์บังหน้าแทรกเตอร์ครับ ตอนนั้นเขาซื้อมา ก็ผมจำไม่ได้ เขาบอกนะว่าซื้อมาเท่าไหร่ หลายปีแล้วครับ เอา เต็มแล้ว เอาวะ ไหนเจ้าของ เจ้าของอยู่ฝั่งนู้นครับ อันนี้น่าจะเป็นน้องชายเลย น้องชายเสี่ยตีบอก น้องชายมาก็ขับครับ ถ้าแมคโครยืนตักงี้ได้เยอะอยู่ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ 20 เที่ยว 30 เที่ยวขึ้นแล้วมั้ง โอ้ สุดยอดแท้ <laughs> สงสัยเพิ่งจะกินข้าวเสร็จ แรงเยอะ เอ้า ต่อกับคันไหน 84 ครับ คันนี้เลย ยักษ์เขียว อันนี้รถพี่เบนซ์ครับ เบนซ์เมกา คันนี้น่าจะอยู่กันตรง ใช่ไหม ผมพูดถูกไหมเนี่ย แถวแถวกันตรง แถวแถวนั่นแหละ ตรงมันกรอยแถวนั่นแหละ อู่พ่อร่มช่าง ผมไม่ใช่พระเอก King of Truck มีล้อโลน้อยๆ อยู่ที่เดิมนั่นแหละ หน้าคนขับเหมือนเดิม ท่อโหดเหมือนกันครับ แต่แกจะสายเนิบครับ ไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่ครับ แต่เสียงนี่โหดอยู่ เจอมา 2 ปี 3 ปีแล้วคันนี้ มีรูลมครับ อยู่บนหัว จะมีคู่แฝดอยู่อีกคันนะ รถสีแบบนี้นี่ อยู่บ้านปะคันหนึ่ง คันนั้นน่าจะเป็นทรัพย์เจริญยิ่งครับ อยู่บ้านปะคันหนึ่ง เอ้ย เหมือนกันนะรถนี่ แต่นั้นจะเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว แต่ลั่นเหมือนกัน เดี๋ยวมาฟังน้ำเสียงเขาครับ อู้ คันไหนนะ เอา ฟังน้ำเสียงพี่น้อง โอ้ มันต้องแบบนี้ครับ ขุมพลัง JO8 เอา ทีเด็ด ทีเด็ด